สวัสดีครับพามาชม ต้นส้มที่อยู่ในรั้วนี้นะครับเป็นส้มที่ไม่ธรรมดานะครับ ขยายหน่อยว่าเป็นไม่ธรรมดายังไงนะครับ เป็นส้มที่ปลูกโดยโชกุนโทกุกาวะอิเอยาสึ นะครับเมื่อ 400 กว่าปีที่แล้วนะครับยังออกลูกดก ถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น กลายเป็นต้นไม้ประวัติศาสตร์ครับที่ต้องล้อมรั้วไว้นะครับ อยู่ที่ปราสาทซุมปุนะครับจังหวัดชิโซกะ ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ของท่านนะครับก็คือโชกุนโทกุกาวะอิเอยาสึ ผู้ที่ทำการปลูกส้มต้นนี้นะครับเมื่อ 400 กว่าปีก่อนนะครับ โอเคโชกุนโทกุกาวะอิเอยาสึครับก็เป็นผู้ที่รวมประเทศญี่ปุ่น จากแคว้นเล็กแคว้นน้อยต่างๆให้เป็นปึกแผ่นรวมกันในสมัยเซ็งโกกุครับเมื่อประมาณ 400 กว่าปีที่แล้วนะครับส้มที่ปลูกวันนี้ก็ออกลูกดกมากนะครับก็จะมีวันในการแจกจ่ายให้นักท่องเที่ยวมา กินฟรีด้วยนะครับที่ สวนแห่งนี้นะครับ